เฮ้ย
จากที่ผมไปสืบข้อมูลเกี่ยวกับพี่กิตมาเนี่ย ตามเวลาตกฟาก บอกว่าเป็นคนฉลาดไหวพริบดีรอบคอบ เด็ดขาด แถมผู้คนที่พบเห็นเนี่ยยังเป็นที่ยำเกรงอีกด้วยนะพี่ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่ง สัตว์สี่เท้า
เออเว้ย แม่นอย่างกับตาเห็น หมาที่คณะแพทย์ยังยำเกรงเนี่ย อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ส่วนในเรื่องของความรักนะพี่ ถือว่าเป็นคนใจแข็งรักยากปากหนัก ถ้าจะผูกสมัครรักใครกับใครสักคนเนี่ยคนนั้นต้องเอาจริงเอาชัวร์ๆจะมาจีบเล่นๆหยอกๆขำๆแตะนู่นแตะนี่ ฉวยโอกาสเป็นวันๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ทางเดียวที่จะเอาชนะใจได้ก็คือ
คือ
ถ้าจีบยากนัก ก็จับลบหัวลบหางไปเลยดีไหม
เฮ้ย
โหยพี่ งานง่ายสำหรับพี่มาร์คอยู่แล้ว
ง่ายกับผีดิเสนออะไรมาวอนหาเรื่องให้พี่มาเขาโดนตัดหัวตัดหางอะดิไม่ว่า
เออนั่นดิใครจะไปกล้าห้าวกับวิกฤตวะถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ย หางพี่ก็ไม่มีให้ตัด ถ้าโดนตัดอย่างอื่นแล้วก็ วุ่นแน่ๆ
คือ
ถือว่าไม่ได้ยินแผนเมื่อกี้แล้วกันนะครับพี่มาร์คผมมีอีกอันหนึ่งรับรองปังแน่นอน แผนนี้มีชื่อว่า บอกรักยังไงให้โลกจำ MKLM Market Love Mission
อะไรวะ
ก็สารภาพรักให้เขาประทับใจไงพี่เล่นใหญ่ไปเลยผู้ต้องมาขบวนแห่ต้องมีแปลขบวนแปลอักษรจัดให้แน่น โรแมนติกจะตาย
โรแมนติกดี แต่ถ้าไม่ปังอย่างที่ว่าเนี่ยพังเลยนะเว้ย
ใช่ครับไม่พังธรรมดาด้วยนะพี่พังเละพังยับหน้าแหกอกหักยับเยินไปเล
ไอ้คุยสอนไม่เคยจำพูดอย่างนี้เก็บเป๋ากินของมีประโยชน์ถึงมึง
ย